สวัสดีครับเข้าสู่โลมาAndThegang
Wow.
อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดจังเลย อ๋อขึ้นเครื่องบินดีกว่ากระเป๋ามา กระเป๋ามาสวัสดีครับไปสุรินทร์หนึ่งที่ครับ
นั่งเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะรอสักครู่หนึ่งนะคะคุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
อะไรครับ
โอเคค่ะคุณลูกค้าจะไปไหนคะ
สุรินทร์ครับ
ที่หนึ่งที่ใช่ไหมคะคุณลูกค้า
บอนครับ
โอเคค่ะก็คือตอนนี้คุณลูกค้าต้องการที่จะนั่งตรงไหนดีคะ
ที่สามครับ
คุณลูกค้าต้องการที่จะนั่งตรงที่ นั่งตรงใกล้หน้าต่างถูกไหมคะ ต้องการนั่ง first class ไหมคะคุณลูกค้าเพราะว่าตอนนี้ first class ไม่มีใครนั่งเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ เอาไหมคะ ต้องการไหมคะ
ลองครับ
โอเคค่ะคุณลูกค้าถ้างั้นคุณลูกค้าจะไปสุรินทร์ใช่ไหมคะ ราคาเยอะราคาทั้งหมด
เร็วๆครับผมต้องรีบไปเพราะว่าตอนนี้ตากับ ยายผม รออยู่
โอเคค่ะคุณลูกค้าราคาทั้งหมด370 บาทนะคะคุณลูกค้าจ่ายเงินด้วยค่ะ ค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวคุณลูกค้าเอาตั๋วนี้ไปให้แอร์โฮสเตสตรงนั้นนะคะณบนเครื่องบินสวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบัตรหน่อยค่ะ คุณลูกค้าจะไปสุรินทร์ถูกไหมคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
โลมาครับ
โอเคค่ะคุณลูกค้าถ้างั้นคุณลูกค้า กรุณาวางกระเป๋าไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวทางแอร์โฮสเตสจะ เอาไปเก็บให้ค่ะ โอเคค่ะคุณลูกค้าพอแล้วค่ะ คุณลูกค้าคะอย่าเพิ่งนั่งค่ะอันนี้เป็นตั๋วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้ากรุณาเอาบัตรอันนี้นะคะเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไว้ให้แอร์โฮสเตสหลังลงเครื่องลงเสร็จแล้วนะคะคุณลูกค้านั่งตรงนี้ค่ะเลยค่ะ ขอบคุณใช้บริการนะคะณบนเครื่องบินแห่งหนึ่ง
ขอโทษครับ ผมขออาหารเลยครับ
ได้ค่ะคุณลูกค้ารอสักครู่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้าของว่างนะคะคุณลูกค้ามาหยิบได้เลยค่ะ
Wow.
มีอะไรสามารถเรียกได้อีกมีอะไรสามารถเรียกได้นะคะคุณลูกค้าค่ะ
นี่สินะข้อดีของที่นั่งข้างหน้าต่าง
มันไม่ดีหรอก
ทำไม อ้าว
ถึงสุรินทร์แล้วนี่ปลุกลูกปลุก ผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบขณะนี้เครื่องบินได้ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้ทุกคน ลงจากเครื่องบินค่ะ ขอบคุณค่ะ ตื้อดึงดึงดึง
A few moments later.
10 นาทีผ่านไป ผู้โดยสารคะผู้โดยสารคะที่นี่ประเทศจีนแล้วค่ะ
อ้าวจบกัน เอ๊ไม่ได้ไปเจอตาเลี้ยวอะ